ฝันเห็นเครื่องสำอางมากมายมหาศาล แปลได้ว่า เนี่ยแปลว่า 6 3 6 4 3 6 4 3 ฝันเห็นเครื่องสำอางจำนวนมากเนี่ยนะคะ ของเลข 6 เครื่องสำอางอ่ะจะเป็นตัวแทนของเลข 6 ถ้าเป็นพวกน้ำหอมเนี่ยจะเป็น 64 ถ้าเป็นพวกแท่งๆแข็งๆเนี่ยก็จะเป็นพวก 63 67 อะไรอย่างเงี้ยได้ ถ้าเป็นแป้งพับเนี่ยอาจจะเป็น 60 ถ้าเป็น ดินสอเขียนคิ้วเนี่ยก็จะเป็น ลิปสติกเนี่ยพวกน้ำหอมพวกลิปสติกอ่ะจะ 64 แป้งพับ 60 แป้งพับ 60 ลิปสติกเนี่ยจะเป็น 64 ดินสอเขียนคิ้วดินสอเขียนคิ้วนะหรือที่ทาปาก 7 ที่ทาตาเนี่ยจะเป็น 63 อ่ะให้เล่นเลข ใจกรุณาแอด โชคดีค่ะ